ในอาณาจักรแห่งแสงดาวที่ทุกคนถูกกำหนดให้เป็นนักรบหรือผู้พิทักษ์ตามคำพยากรณ์ของดวงดาวมีเด็กสาวชื่อ ลิลิน เกิดมาในตระกูลนักรบผู้ยิ่งใหญ่พ่อแม่และชาวเมืองคาดหวังให้เธอสืบทอดดาบศักดิ์สิทธิ์แต่ในใจของลิลินเธอใฝ่ฝันถึงการร่ายมนต์แห่งแสงเพื่อสร้างภาพลวงตาและเล่าเรื่องราวผ่านหมอกดวงดาว ทุกคืนลิลินจะแอบมองเงาสะท้อนในบ่อน้ำวิญญาณ เธอเห็นนักรบในชุดเกราะตามที่ครอบครัวต้องการวันหนึ่งลิลินตัดสินใจหนีจากพิธีรับดาบเธอซ่อนตัวในป่าต้องห้ามฝึกเวทมนต์แสงที่เธอร่ายยกเริ่มกลายเป็นภาพของดวงดาวและท้องฟ้าชาวเมืองตามล่าเธอพ่อตะโกนว่า เจ้าจะทิ้งเกียรติของตระกูลหรือ แต่ลิลินตอบ เกียรติที่แท้จริงคือการได้เป็นตัวเอง ในที่สุดเธอร่ายมนต์สร้างภาพลวงตาเป็นมังกรตัวใหญ่ปกป้องตัวเองชาวเมืองตื่นตะลึงและยอมรับพลังของเธอลิลินกลับมาที่เมืองไม่ใช่ในฐานะนักรบแต่เป็นจอมเวทแห่งดวงดาวเธอพบว่าความสุขไม่ได้มาจากดาบที่คนอื่นยื่นให้แต่มาจากแสงที่เธอจุดขึ้นเองในหัวใจ แล้วคุณล่ะถ้าคุณอยู่ในอาณาจักรแห่งแสงดาวคุณจะเลือกถือดาบที่คนอื่นกำหนดหรือจุดแสงของตัวเองเพื่อตามฝันแม้ต้องเผชิญหน้ากับสายตาของทุกคน